อ่ะสวัสดีนักเรียนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเก็บตกเรื่องรสในวรรณคดีไทยนะคะเรื่องรสในวรรณคดีไทยเนาะจริงๆแล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ อ่านเรื่องอารมณ์ของวรรณคดีเนาะว่าแต่ละอารมณ์เนี่ยเขาเรียกว่ารสอะไรบ้างนะคะจริงๆแล้วรสในวรรณคดีเนาะมันก็จะมีแบบของไทยกับแบบของสันสกฤตนะคะแต่ในคลิปนี้เนาะเราจะพูดถึงเรื่องรสในวรรณคดีไทยกันนะคะมีแค่สี่ชนิดนะคะมีสี่อารมณ์มีสี่รสง่ายๆเท่านั้นเองเนาะอ่ะทีนี้ลองมาดูกันนะคะถ้าคำว่ารสเนาะในแง่ความหมายของปกติที่เรารู้จักกันนะคะก็จะเป็นรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเป็นในแง่ของการประพันธ์นะคะจะหมายถึงเรื่องอารมณ์สัมผัสการรับรู้นะคะอ่านกลบทนั้นแล้วมันให้อารมณ์ความรู้สึกยังไง เนาะซึ่งไอความรู้สึกพวกนี้เนาะมันจะช่วยเสริมสร้างมโนภาพเวลาเราอ่านวรรณคดีทำให้เกิดอารมณ์มากยิ่งขึ้นมีความอินกับเนื้อหานั้นๆมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะมาดูกันบ้างว่าแล้วไอ้รสในวรรณคดีไทยเนี่ยมันมีกี่อย่างมีอะไรบ้างนะคะอ่ะมาดู หนึ่งเนาะก็จะเป็นเสาวรจนีนะคะอ่านว่าเสาวรจนี เสาวรจนีนะคะก็จะเป็นบทชมโฉมเอาง่ายๆแล้วกันเป็นบทพรรณนาถึงความงามของสถานที่ก็ได้พระราชวังก็ได้ ชมผู้หญิงก็ได้ ชมผู้ชายก็ได้นะคะอะไรที่เป็นการชมเป็นการพรรณนาถึงความงามเราเรียกว่าเสาวรจนีทั้งนั้นนะคะหนึ่งเนาะเสาวรจนีเป็นบทชมโฉมนะคะชมความงาม สองค่ะนารีปราโมทเห็นคำว่านารีปะนารีปราโมทค่ะจะเป็นบทจีบหญิงค่ะจะเป็นบทเกี้ยวพาลาสีเป็นบทจีบกันเป็นบทการแสดงความรักคำควรความเสน่หาหรือรวมไปถึงบทเกี้ยวพาราสีก่อนที่จะนำไปสู่การเข้าหอของพระเอกนางเอกอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เรียกว่าบทนารีปราโมทเนาะ ต่อไปค่ะ พิโรธวาทังพิโรธวาทังจะเป็นบทโกรธค่ะโมโหจะแสดงอารมณ์โกรธโมโหตัดพ้อประชดประชันเสียดสีด่ากันอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ตรงนี้เรียกว่าพิโรธวาทังทั้งนั้นเนาะและสี่ค่ะสัลปังคพิสัยสัลปังคพิสัยเนาะ แน่นอนค่ะ ชมไปแล้วจีบไปแล้วโกรธไปแล้วอันนี้ก็ต้องเป็นอารมณ์เศร้านะคะสัลปังคพิสัยจะเป็นบทแสดงความเศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์พร่ำเพ้อพรรณนาน้ำตาไหลพรากๆนะคะอันนี้จะเปลี่ยนสัลปังคพิสัยเนาะ อ่ะทีนี้ก่อนอื่นนะเราต้องจำให้ได้ก่อนว่าสีอันเนี้ยเรียกว่าอะไรอ่าท่องว่าอะไรบ้างเนาะ สาวรจนี นารีปาโมท พิโรธวาทัง สลปังคพิสัยนะคะ เห็นปะมันคล้องจองกันนะคะจำง่ายๆเนาะสาวรจนี นารีปาโมท พิโรธวาทัง สลปังคพิสัยนะคะ อ่ะไปทีนี้ไปดูเจาะอันทีละอันนะคะ อันที่หนึ่งสาวรจนีเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นบทชมโฉม ชมตัวละครก็ได้สวยขนาดไหนชมผู้ชายก็ได้ว่าหล่อปานใด หรือจะเป็นการชมบ้านชมเมือง ชมป่าก็ได้นะ เดินเข้าป่าไปแล้วพรรณนาถึงความงามของธรรมชาติน้ำตกต้นไม้อะไรได้หมด แต่ในที่นี้เนาะจะยกมาเป็นการ ชมนางเงือกแล้วกัน เป็นการชมโฉมนะคะอ่ะทีนี้มาดูกัน ตัวอย่างบทเนาะอันนี้ครูเอามาจากเรื่องพระอภัยมณีนะคะ ตอนที่พระอภัยมณีเนี่ยเจอนางเงือกก่อน แรกพบสบตาเลยเนี่ย นะ พงกษัตริย์ทัศนานางเงือกน้อย ดูแช่มช้อยโฉมเฉลาทั้งเผ้าผม ประภัยพักลักล้ำล้วนขำคม ทั้งเนื้อนมนวลเป่งออกเต็งซวงขนงเนตรเกศกรอ่อนสะอาด ดังสุรางนางนาฏในวังหลวง พระเพลินพิศคิดหมายเสียดายดวง แล้วหนักหน่วงนึกที่จะหนีไปค่ะอ่ะ ถ้าใครพอแปลคำประพันธ์ออกจะรู้ความหมายแล้วเนาะครูแปลไทยเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งเอาง่ายๆนะ อ่าพระอภัยมณีเนี่ยเมื่อเจอนางเงือกน้อยนะคะ ก็พิจดูหน้าดูตานางเงือกน้อยซิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยแช่มช้อยจิ้มลิ้มน่ารักทั้งหน้าตาเผ้าผมเนี่ยเหมาะเจาะสวยไปหมดเลย หน้าตาเนี่ยนะคะก็สวยงามหน้าเนี่ยคมขำมากๆเลย รวมไปถึงผิวพรรณหรือหน้าอกเนี่ยก็โอ้เปล่งปลั่งไปหมดนะคะนางเงือกเขาไม่ได้ใส่เสื้อในเนาะนะคะ รวมไปถึงค่ะ ดวงตาเอ่ยคิ้วเอ่ย แขนเอ่ยมือเอ่ยเนี่ยก็ดูแบบโอ้ยสะอาดสวยหมดจดไปหมดเลย เหมือนประหนึ่งว่าเป็นนางในวังหลวงเลยเห็นปะ ดังสู่รางนางนาฏในวังหลวงนะครับเหมือนผู้หญิงที่ในวังเลยอะนะ ขนาดอยู่กลางทะเลเนี่ย พระพระอภัยมณีเนี่ยนะก็มองแล้วก็คิดเสียดายค่ะว่าอืมสวยจังเลยนะนางเงือกเนี่ย เสียดายจริงๆเลยเดี๋ยวเราจะต้องหนีนางยักษ์กันแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะก็เกิดการเสียดายขึ้นเนาะนี่ก็คือการ ชมโฉมนะคะเป็นตัวอย่างของบทสาวรจนีถ้าของมสองก็จะมีตอนที่นนทกชมพระนารายณ์ที่แปลงมาเป็นนางฟ้าด้วยอยู่ตอนหนึ่งถ้าใครจำได้นะคะอ่ะ ชมโฉมนะสาวรจนีนะถัดไปค่ะ นารีปาโมทค่ะจะเป็นการจีบละเกี่ยวพาลาสีแสดงความละโอโลมปฏิโลมตะล่อมนะนั่นแหละทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความโอ้ยชื่นอกชื่นใจ ละทงละทวยนะคะจีบกันว่างั้นเนาะอ่ะดูตัวอย่างบทมาจากเรื่องอีเหนา ใช่หรือเปล่า อ่ะ ใช่อ่ะทีนี้ดูนะ น้องเอ๋ยน้องรักนวลละอองผ่องพักเพียงแขไข ดูตอนแรกเหมือนจะเป็นแค่บทชมโฉมใช่ปะต้องอ่านให้จบนะคะแล้วดูความหมายเนาะ งามองค์ทรงลักษณ์ งามองค์ทรงรักวิไลพิษไหนสารพันเป็นขวัญตาพี่หวังจากไมตรีจิต รักร่วมสนิทเสน่หาควรลือดวงใจไม่เมตตาแต่จะจอบตอบวาจาก็ไม่มีช่างผินผันหันหลังไม่แลดูโฉมตูขัดใจสิ่งไรพี่เชิญชไม้ชายตามาทางนี้จะสะบัดเบือนหนีพี่ยายใหญ่อ่ะเป็นตอนอีเหนากับบุษบาเนาะจับเขามาอยู่ในถ้ำนะคะแล้วก็ เนี่ยนะ แรกๆเหมือนจะชมชมก่อนเนี่ยนะน้อง น้องที่รักของพี่เนี่ยดวงหน้าสวยประหนึ่งว่าเป็นดวงจันทร์แขนะคะดวงจันทร์เนาะ ก็บอกอีกว่าน้องเนี่ยนะ พี่อะหวังไมตรีจิตจากน้องนะอยากจะร่วมรักกับน้องอยากจะมีความรักด้วยกันกับน้องเนี่ยอยากจะร่วมหอกับน้องเนี่ยทำไมน้องไม่มีจิตใจเมตตาพี่บ้างแค่จะตอบคำพูดพี่สักคำเนี่ยก็ไม่มี ทำไมถึงหันหลังไม่หันมาแลดูพี่บ้าง โฉมตูที่รักเจ้าเนี่ยขัดใจอะไรพี่หรือเปล่าไหนมองหน้าพี่มาทางนี้หน่อยซิจะสะบัดเบือนหน้าหนีพี่ไปทำไมหรอไหนหันมาคุยกันหน่อยก็เป็นการจีบเกี่ยวพาราสีแสดงความรักใคร่นะคะอีเหนาเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยพี่อยากจะร่วมเรียงเคียงหอกับเจ้ามากเลยนะรักมากเลยเนี่ยไหนหันหน้ามาคุยกันหน่อยนะคะก็จีบกันแสดงความรักเนาะเลทหน่อยๆนะคะนี่คือนารีลาโมดเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างบทเบาๆอยู่นะมีเยอะกว่านี้อีกไปศึกษาเอาเองนะคะทีนี้มาดูพิโรธวาทังค่ะ พิโรธวาทังจะเป็นความโกรธและตัดพ้อประชดเสียดสีด่าทอสาดเสียเทเสียอะไรได้หมดเรียกว่าพิโรธวาทังนะคะพอพิโรธก็แปลว่าโกรธนั่นแหละทีนี้ตัวอย่างบทเนาะครูเอามาจากเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนประหารวันทองเนาะก็คือตอนใกล้ๆจบแล้วหนูจะได้เรียนตอนนี้ตอนม หกนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ วันทองจะโดนประหารแล้วเนาะพระพันวษาเนี่ยก็ด่าให้ค่ะว่าเนี่ยนะอีนางวันทองเนี่ยนะมันเป็นตัวไล่กาลีบ้านกาลีเมืองนะมาดูกันว่าด่าแสบขนาดไหนนะคะอันนี้เนาะต้องใส่อารมณ์โมโหด้วยนะคะเพราะพระพันวษาด่าด้วยความ inner จัดๆเนาะหนึ่งสองสามค่ะป้าย รูปงามนามเพราะน้อยไปหรือใจไม่ซื่อสมศักดิ์เท่าเส้นผมแต่ใจสัตว์มันยังมีที่นิยมสมาคมก็แต่ถึงฤดูมันมึงนี่ถอยยิ่งกว่าถอยอีท้ายเมืองจะเอาเรื่องไม่ได้สักสิ่งสรร ละโมบมากตันหาตาเป็นมันสักร้อยพันให้มึงไม่ถึงใจ ว่าหญิงชั่วผัวยังคลาวละคนเดียวหาตามตองตอมกันเกลียวเหมือนมึงไม่หนักแผ่นดินกูจะอยู่ใยไอ้ไวมึงอย่านับว่ามารดาด่าเลยค่ะพระพุทธศักดิ์ก็ด่า เนี่ยหน้าตามึงก็สวยดีนะชื่อก็เพราะด้วยแต่ทำไมเนี่ยไม่มีศักดิ์ศรีซะเลยขนาดใจสัตว์เนี่ยนะยังสูงกว่ามึงซะอีก พวกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันจะสมาคมสมสู่กันติดสัตว์กันเนี่ยก็แค่ฤดูของมันแต่มึงเนี่ยนะถอยยิ่งกว่าสัตว์อีกคือผสมพันธุ์ไม่ดูฤดูกาลนะคะเพราะว่าขุนขุนแผนขุนช้างก็ฉุดกระชากลากถูกันไปกันมาเนาะเขาก็เปรียบเทียบ มึงเนี่ยนะเลวยิ่งกว่าอีท้ายเมืองอีกก็คืออีตัวนะคะโสเภณีจะเอาเรื่องอะไรสักอย่างนี้ไม่ได้ มึงเนี่ยนะเป็นผู้หญิงที่มากในตัณหาราคะมากเลย ให้ผู้ชายสองคนเนี่ยให้มึงเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยมึงไม่ถึงใจใช่ไหม ขนาดผู้หญิงชั่วเนี่ยเขายังมีผัวเขาแล้วคนเดียวเลยแต่มึงเนี่ยมีทีละสองหนักแผ่นดินกูมากเลยเนี่ยไม่ต้องอยู่แล้วประหารแล้วก็บอกพระไวยนะคะหรือว่าอ่าไพงามลูกของนางวันทองเนี่ยบอกไปตามอย่าไปดับอย่าไปนับเลยว่าอีคนนี้เป็นแม่มึงประหารซะ เลวนะคะนี่คือบทพิโรธวาทางนะคะพระพันวษาก็ด่าสาดเสียเทเสียเลยนะคะเนาะแล้วหลังจากนั้นก็นั่นแหละวันทองก็โดนประหารกันตามระเบียบไม่เหมือนกับในละครที่เพิ่งเอามาทำนะคะตอนจบก็คือตายตายจริงๆนั่นแหละอ่ะทีนี้ถัดไปค่ะ สารปังคพิสัยอันสุดท้ายแล้วก็จะเป็นอารมณ์เศร้าโศกเสียใจที่เกิดจากความทุกข์เนาะเสียใจไม่ว่าจะเป็นใครตายก็แล้วแต่หรือว่าผิดหวังในความรักหรือว่าเศร้าโศกที่ต้องพัดพรากจากกัน ถือว่าเป็นสารปังคพิสัยทั้งนั้นเนาะอ่ะทีนี้นะคะ อันนี้ ครูเอาตัวอย่างมาจากเรื่องรามเกียรติ์ตอนนางลอยนะคะจะเป็นตอนที่ทศกัณฐ์เนี่ยลักพาตัวสีดาไปแล้วเนาะแล้วก็อ่าให้ยักษ์สักตัวเนี่ยครูจำจำชื่อไม่ได้แล้วให้แปลงมาเป็นศพนางสีดาลอยน้ำมานะคะพระรามเนี่ยเห็นศพนางสีดาก็โอ้ยเสียอกเสียใจว่าเมียตายแล้วแน่เลยจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเป็นยักษ์แปลงกายมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นบทโศกเศร้าที่พระรามพูดถึงนางสีดานะคะ สีดาเอ่ยถึงจะตายจะวอดวายพระชนมา จงเอื้อนอดออกเจรจาจะจากแล้วจงสั่งกันเออน้องจะตายจริงๆเหรอเนี่ยน้องลืมตามามองพี่หน่อยมาพูดกับพี่สักคำก่อนสั่งสั่งเสียก่อนก่อนที่น้องจะไปสิน้ำตาไหลแม่ๆนะคะ เจ้าชายเนตรดูพี่บ้างให้พี่สางซึ่งโศกสารเราจะร่วมพระเพลิงกันในเขตขันพระคงคาค่ะเขาบอกว่าเนี่ยไหนเจ้าชายตามมาแลพี่บ้างสิน้องน้องน้องลืมตามามองพี่ก่อน เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเผาน้องแล้วนะน้องลืมตามมามองพี่สักนิดร้องห่มร้องไห้เสียใจเมียตายนะคะเนาะอันนี้ก็มาจากเรื่องรามเกียรติ์ตอนนางลอยเนาะจริงๆแล้วสีดาก็ไม่ได้ตายหรอกแล้วเดี๋ยวหนุมานมันก็ฉลาดไงเอาไปเผาเลยจ้าเอาศพเอาศพทิพย์เนี่ยไปเผาเนาะสุดท้ายแล้ว ยักษ์ที่ปลอมตัวมาก็ทนร้อนไม่ได้เดี๋ยวก็เหาะหนีไปไอ้หนุมานก็ตามตามไปจับเป็นเมียด้วยนะว่ากันอ่ะทีนี้เนาะสรุปสุดท้ายแล้วนะคะก็คือเรื่องของรถในวรรณคดีเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ สี่อย่างก็คือเสาวรจนีนารีปาโมทพิโรธวาทางสารปังคพิสัยง่ายอ่าท่องง่ายๆคือ ชมจีบโกรธเศร้านะคะชมจีบ โกรธแล้วก็เศร้าเนาะแล้วแต่เทคนิคในการจำของใครของมันเนาะแต่ก็ขอให้นักเรียนรู้ตรงนี้ไว้นะคะเพราะว่ารถในวรรณคดีตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้กันไปตราบนานเท่านานเลยยันม หกหรือในรั้วมหาลัยก็ยังต้องเจออยู่นะคะะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะคะหวังว่าจะได้ความรู้กันแล้วก็เข้ามาฟังด้วยนะถ้าใครเข้ามาฟังแล้วฝากนักเรียนคอมเมนต์หรือกดไลค์อะไรให้ครูรู้ก็ได้ว่านักเรียนเข้ามาดูแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ